ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเชื่อมนะครับ เชื่อมลวดเชื่อมให้ดูในแต่ละขนาดนะครับ ว่าจะเหมาะกับชิ้นงานไหนมากที่สุดนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ 1.6 2.6 แล้วก็ 3.2 นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีหน้ากากเชื่อมงานออโต้แล้วก็จะมีหน้ากากกรองกลิ่นนะครับผมกรองกลิ่นกรองฟันนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะการปรับไฟนะครับเราก็จะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 53ถึง55นะครับแต่เราจะปรับ 52 นะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมงานออกมาดูกันนะครับผม ต่อมานะครับเป็นลวดเชื่อม 2.6 นะครับ เราก็จะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 7 82ถึง85 นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับผมว่าจะเชื่อมออกมาเป็นยังไงครับ เราก็จะเชื่อมหมดทูบไปนะครับ เชื่อมยาวๆไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นลวดเชื่อม 2.6 นะครับผมเดี๋ยวมาต่อกันที่ลวดเชื่อม 3.2 นะครับ เราจะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 114 ครับ 114 ถึง 120 ครับ เราจะปรับนะครับผม ค่าที่ต่ำที่สุดก่อนนะครับนี่จะเชื่อมออกมาครับ มาดูลักษณะงานนะครับ อันนี้เป็นลวดเชื่อม 1.6 นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์นะว่ามันจะเหมาะกับการเชื่อมเหล็กหนาหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวมาดูลวดเชื่อม 2.6 นะครับผม2.6 ก็ลักษณะงานก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาดูลวดเชื่อม 3.2 นะครับผมลวดเชื่อม 3.2 เดี๋ยวเราเคาะเอางานออกมาดูนะครับ ว่าจะเหมาะไหมครับลวดเชื่อม 3.2 ก็โอเคอยู่นะครับผมเนื้องานก็ดีนะครับ รอยเชื่อมก็พอดูได้ครับพอสวยนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูกันต่อว่ามาเชื่อมเหล็กบางดูครับในแต่ละขนาดเหมือนกันนะครับผมก็ต่อมาเราจะมาปรับไฟในการใช้เชื่อมเหล็กบางนะครับลวด 1.1.6 นะครับเราจะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ มาดูลักษณะงานในการเชื่อมครับก็โอเคนะครับเพราะว่าทูบ1.6 เนี่ยครับก็เหมาะกับการเชื่อมเหล็กบางอยู่แล้วนะครับ ก็จะออกมาสวยประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวจะมาปรับไฟในการเชื่อม ลวดเชื่อม 2.6 นะครับผมก็ใช้อยู่ไฟอยู่ที่ประมาณ 79 นะครับผม เดี๋ยวดูลักษณะงานที่เชื่อมออกมานะครับ ว่าจะเป็นไงครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เชื่อมได้นะครับผมใช้ลวดเชื่อม 2.6 เชื่อมเหล็กบางได้นะครับผมก็โอเคอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูการปรับไฟของการใช้ลวดเชื่อม 3 นะครับผมก็จะปรับไฟให้เท่ากับการใช้ลวดเชื่อม 2.6 นะครับ ไม่อาจจะมากกว่านี้สักเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 79 นะครับ 79 78 นะครับผมเดี๋ยวลองดูเชื่อมนะครับผม ว่าจะเชื่อมได้ไหมครับ ก็เชื่อมได้นะครับ ก็ผิวงานก็ออกมาพี่ๆใช้ลวดเชื่อมไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับขอบคุณครับ